สวัสดีค่ะ มายา Channel นะคะ มื้อนี้ออกไปมาค่ะ ออกมาข้างนอกนะคะ ไปลอนดอนกลับมานะคะ ไปแวะกินข้าวกันตรงพู้นนะคะร้านอาหารไทย บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ ห้าโมงสิหกโมงแล้วค่ะ แดดออกเนาะค่ะ คนก็ออกมาข้างนอกกัน เพราะว่า อาทิตย์นี้อากาศสดใสใน ในไอ้เคมบริดจ์นะคะ แดดออก คนก็ออกมาเล่นมานอนเล่นมาหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ พาลูกพาหลานออกมาเล่นข้างนอก อันนี้แดดสิหกโมงแล้วนะคะพี่น้อง อืม ฝนก็กำลังสิมาหม้องนี้เบิ่งทรง
สำหรับคลิปนี้มายาขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมายา Channel นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย